ลุงเปี๊ยกป้ากบคดีเยาวชนเกิดขึ้นเพราะเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังแบบสองมุมเช่นเคยนะครับคดีป้ากบป้าบัวผันนะครับแล้วก็ลุงเปี๊ยกที่โดนใส่ความจากการข่มขู่ของตำรวจก็ยังไม่ confirm นะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าแนวโน้มมันก็สูงเหลือเกินคดีเยาวชนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วและรากฐานมันเกิดจากอะไรครับส่วนใหญ่เกิดจากพ่อแม่แยกทางกันครับเพราะว่าอะไรพ่อแม่เนี่ยบางทียึดแต่อารมณ์ตัวเองความพอใจตัวเองพ่อกับแม่ไม่ถูกกันด่ากันตีกันทะเลาะกันให้ลูกเห็นลูกเนี่ยตั้งแต่วัยเดียงสาตาใสๆเนี่ยเขาก็ซึมซับไปโดยที่ไม่รู้ตัวความเก็บกดความกดดันไหนจะรอบข้างที่โรงเรียนหรือรอบข้างบ้านอาจจะกดดันเรื่องการพ่อแม่แยกทางกันหรือว่าความอบอุ่นในครอบครัวที่เด็กควรจะมีหายไปครับแล้วมันก็ฝังลึกในจิตใจแล้วพอไปเจอสังคมเจอเพื่อนที่เกเรด้วยกันก็กลายเป็นพากันหลงผิดกันจะไปโทษสื่อโทษหนังโทษนู่นโทษนี่ก็โทษได้บางส่วนครับแต่หลักๆมันคืออะไรมันคือสถาบันครอบครัวครับปู่ย่าตายายหรือคนในครอบครัวที่ช่วยกันเลี้ยงดูนั่นแหละตัวหลักๆเลยถูกไหมครับใครคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงลองคอมเมนต์ดูสิครับว่าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรคดีเยาวชนนี้เกิดจากสาเหตุอะไรและทำยังไงให้มันหายไปสักทีปรับกฎหมายผิดจริงลงโทษจริงผมว่าก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันเป็นการให้ท้ายกันถูกไหมผมมองว่าคดีนี้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขาปลูกฝังจากตอนเด็กๆมาอย่างดีแล้วก็พื้นฐานของประเทศเราคนมีอำนาจคนมีเงินเอาชนะคนที่ไม่มีเงินได้เสมอผิดกลายเป็นถูกได้ถ้าตรงนี้มันหายไปกฎหมายมันชัดเจนลงโทษคนผิดชัดเจนตัดทอนลดทอนอำนาจพวกมีเงินมีอิทธิพลออกไปเวลาผิดและลงโทษจริงให้เป็นเยี่ยงอย่างผมว่าคดีพวกนี้จะหายไปเยอะมากเลยครับและเยาวชนเองเนี่ยถ้าโดนปลูกฝังจากสถาบันครอบครัวได้ดีและสังคมโดยรวมความเถื่อนความหยาบความอะไรที่มันแบบหยาบแบบไม่ได้ติดตลกอะครับหยาบแบบทำร้ายคนอื่นทำร้ายสังคมจริงๆอะมันจะหายไปเยอะมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณนักข่าวช่องแปดด้วยนะครับที่ไปหาข้อมูลมาจากกล้องวงจรปิดไม่งั้นเนี่ยลุงเปี๊ยกอาจจะติดคุกโดยที่แบบเพราะกลัวอิทธิพลต้องไปรับโทษแทนคนเลวไปเลยและตำรวจก็ยังมาแก้ข่าวด้วยว่าไปเอากล้องวงจรปิดมาจากไหนพูดทำไมครับพูดทำไมจริงๆคุณควรเป็นคนหาได้ด้วยซ้ำและนักข่าวเขาอะไปหามาได้เขาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้คนที่ที่แบบที่สู้ใครไม่ได้อะช่วยเหลือคนที่ถูกต้องคนดีทำไมคุณไปพูดกับเขาอย่างนั้นทำไมคุณไปพูดกับเขาอย่างนั้นครับคุณผู้มีอำนาจคุณผู้มีเงินสุขสบายใช่ไหมครับทุกคนทุกคนคิดเห็นยังไงเชิญคอมเมนต์กันเต็มที่เต็มข้อเลยครับ